การที่มึงเอาชีวิตไปผูกกับคนใดคนหนึ่งโดยที่ไม่คิดจะเรียนรู้กับอะไรเลยนั่นแหละมันเป็นโทษเป็นภัย มึงต้องพึ่งตัวเองไปพึ่งคนอื่นตลอดเวลาไม่ได้เพราะคนอื่นไม่คิดว่า มึงมึงต้องคิดว่ามันไม่มีอะไรหรือไม่มีใครที่จะสามารถอยู่กับมึงไปได้ตลอดจนวันตายหรือไม่สามารถจะดูแลมึงไปได้ตลอดชีวิตเพราะฉะนั้น เริ่มต้นใหม่ ขวนขวายใหม่มองเห็นโทษเห็นภัยไว้ นี่แหละภัยเวรของสังสารวัฏนี่แหละภัยเวรของการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นหรือไปรักใครมากจนเกินไปหรือไปฝากชีวิตไว้เอาชีวิตไปแขวนในคนใดคนหนึ่ง อีพวกที่เป็นแม่บ้านเหมือนกันนะ อย่าเอาชีวิตไปแขวนไว้กับคนคนหนึ่งที่จะต้องเอาเงินเอาทองมาเลี้ยงดูเราแล้วบอกว่าให้เราจะเลี้ยงลูกมึงต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดให้กับชีวิตตัวเองมันจะทิ้งมึงวันไหนก็ได้นะ จำไว้นะอย่าเอาชีวิตตัวเองไปฝากไว้กับใครจนไม่หาเงินหาทองดูแลตนเองนะ มึงต้องมีของมึงเองส่วนเขาจะให้เพิ่มเติมมึงรับไว้เก็บสะสมให้ดีเอาไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตความสบายใจที่ดีที่สุดไม่มีอะไรดีไปกว่าความสบายใจจากการขวนขวายหาทองหาเงินด้วยตัวมึงเอง ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้กูจะบอกให้จำไว้หาเลี้ยงชีวิตตนดีกว่าขอเงินขนคนอื่นมาเลี้ยงดูตน มึงต้องพยายามดูแลตัวเองให้ได้กูสอนทุกคนแต่กูใช้ชีวิตของลูกศิษย์กูคนหนึ่ง ที่มันดั้งด้นมาหากูไม่ทุกข์ไม่มาไอ้สันดาน ต้องรอจนเขาไล่ออกจากบ้านแล้วค่อยมาโอ้ยกูฟังแล้วกูสลดสังเวชกูได้ตกใจเลยจริงเหรอเขาไล่มึงออกจริงๆเหรอบอกจริงโอ้โหตายแล้ว ชีวิตอเนจอนาถเหลือเกิน